สวัสดีค่ะนุ้ยนะคะจาก Channel นุ้ยเซลฟอร์ดวันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาดูรถ Ranger XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้มาพร้อมกับชุดแต่ง F150 สไตล์ Wildtrak กัน บอกเลยค่ะคันนี้แต่งตามใจลูกค้ากันเลย หน้าตาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้ยอยู่กับตัว Ranger XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้สีเทาคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 857,000 บาท เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาเจ้า F150 หน้าตาจะเป็นยังไง มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลย ด้านหน้านะคะนุ้ยเปลี่ยนเป็นชุดกันชนหน้าแบบ F150 นะคะ พร้อมไฟตัว C LED ให้แบบนี้เลยนะคะ ติดมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าทรง Raptor FORD Ford สีดำแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความเท่ความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ถัดมาด้านบนนะคะนุ้ยติดนะคะ เป็นตัวสกู๊ปนะคะ ทรงเตี้ยสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สกู๊ปสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้เป็นทรงเตี้ยหรือทรงสูงลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวไฟกันบ้างนะคะ ติดเป็นครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านให้เช่นเดียวกัน เหมือนเดิมเลยค่ะ มีตัวอักษร Ranger ตรงปลายให้แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านข้างกันบ้างนะคะ ติดเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดกันชนหน้า F150 เลย ดูเท่มากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ มาที่ล้อกันบ้างนะคะนุ้ยเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 16 นะคะ ยางแม็กซิสเป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ลายนี้นะคะ ลูกค้า request นะคะ อยากได้นะคะ ก็ส่งมาแจ้งได้เลยค่ะ สวยมากๆถัดมานะคะก็ติดเป็นตัวครอบแก้มข้างนะคะ สีดำด้านให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัดมาที่ด้านบนนะคะนุ้ยติดเป็นตัวราวหลังคานะคะ สีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเลย เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น แล้วก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยเลย นะคะ พร้อมติดมากับตัวเบ้ากันรอยประตูนะคะ สีดำด้านเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาที่ด้านข้างตัวนี้เลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะเป็นลายของสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายเบอร์ 8 นะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ สามารถเลือกได้นะคะ เราจะมีแบบให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ เราจัดให้ได้ค่ะ แล้วก็ติดตัวข้อฝาถังน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request เลยนะคะ อยากแต่งสไตล์ Wildtrak ก็อยากได้เป็น roll bar ทรง Wildtrak นะคะ ก็จัดให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามและเท่มากๆ แล้วก็มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ เป็นไฮไลท์ของคันนี้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ นุ้ยติดนะคะ เป็นตัวไฟท้ายรูปตัว C ให้แบบนี้เลยนะคะ เท่มากๆ แล้วก็ติดมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Outlander มาพร้อมกับห่วงแดงแบบนี้เลย สามารถลากจูงได้นะคะ ใช้งานได้จริงๆค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเท่และสวยมากๆนะคะ ดูดุดันด้วย ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อยากแต่งสไตล์นี้นะคะ สามารถติดต่อนุ้ยเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0849086556 นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ inbox ของเพจก็ได้นะคะ นุ้ยจะมีแคมเปญพิเศษรออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดาวน์ต่ำพร้อมชุดแต่ง หรือจะเป็นแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์พร้อมแต่งก็มีนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพิเศษเลยสำหรับพนักงานบริษัทและข้าราชการนะคะ มีแคมเปญดาวน์เริ่มต้นที่ 0% พร้อมชุดแต่งเลยนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่นุ้ยจะได้มีคลิปดีๆ มาให้ลูกค้าได้ดูกันอีกนะคะ ก็จะมีชุดแต่งเท่ๆหล่อๆ มาให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ